โอเคครับเมย์ครับ สภาพความพร้อมที่จะต่อยในศึกใหญ่วัน167ตอนนี้สภาพร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
ครับสภาพร่างกายจะต่อยศึกใหญ่ครั้งนี้ครับก็80%แล้วครับตอนนี้ก็ค่อนข้างพร้อมพอสมควรครับผม
20%ที่คุณยังไม่พร้อมคือมันเป็นการเตรียมการเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เป็นการเตรียมการเรื่องการแก้เกมครับผมเพราะว่าชกกับ มาซากิครั้งนี้ก็เขาก็ไม่ธรรมดาครับผมเขาก็เป็นนักชกที่ เป็น top ของโลกเหมือนกันครับผมก็ต้องแก้เกมให้ละเอียดแล้วก็ ต้อง เอาชนะให้ได้ครับผมครับ
เท่าที่เราศึกษามาตัวโนอิริเนี่ย
ครับ
คู่ต่อสู้ของเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไรครับ
ครับ ก็โนอิริก็มีจุดเด่นเรื่องอาวุธที่ค่อนข้างรุนแรงครับมีความแม่นยำแล้วก็ มีลูกเตะที่ไม่ธรรมดาครับผมลูกเตะ ที่ไม่เหมือน ทั่วไปครับผมเขาจะมีลูกเตะ เตะหน้าท้องครับผมทำให้ลูกเป็นลูกอันตรายครับผมเราต้องระวังให้ดีที่สุดครับ
เหมือนเป็นลูกที่เหมือนเป็นช็อตที่เหมือนทางนักมวยไทยคนหนึ่งก็ซุปเปอร์เล็กเคยโดนประมาณนั้นป่ะ
ใช่ครับที่ใช่ครับใช่เลยครับ
ช็อตนั้นป่ะ ที่โดนทาเครุเตะนะ
ใช่ครับผมครับ
ซึ่งลูกนี้คุณกังวล
ก็ไม่กังวลครับผมเพราะว่าเราก็ มีการเตรียมการแล้วก็ซ้อมไปด้วยครับการหลบการหลีกครับผมไม่ทำให้ยืนรับครับผมถ้ายืนรับอาจจะจุกหรือทำให้เราเสียทรงได้เสียอาการได้ครับผมครับ
แล้วนอกจากเรื่องลูกเตะเรื่องสไตล์การชกที่อาจจะไม่เหมือนกับนักคิกบ็อกซิ่งทั่วไป
ครับ
คุณกังวลอะไรอีกไหมฮะ
ก็นักชกแต่ละคนก็สไตล์การชกก็ไม่เหมือนกันครับผมอย่างโนลี่นี่ก็ เป็นนักชกที่คิกบ็อกซิ่งจ๋าเลยครับก็ทำให้เราต้องชก ต้องแก้เกมค่อนข้างละเอียดหน่อยเพราะว่า เขาก็เป็นนักชกที่เก่งคนหนึ่งเลยครับ
เอาจริงตัวเมย์เองชกในแบบคิกบ็อกซิ่งเนี่ยถ้าจะประมาณนะ
ครับ ครับ
กี่ไฟครับ
ถ้าประมาณก็ประมาณเกือบ 40-50 ไฟต์ได้ครับผม
40-50 ไฟ
ครับ
แต่ธรรมดา 40-50 ไฟเคยชกกับนักมวยญี่ปุ่นมาก่อนไหมครับ
นี่เป็นครั้งแรกครับผมที่ชกกับโนริเป็นครั้งแรกครับผมที่จะชกกับญี่ปุ่นครับ
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราเจอนักชกญี่ปุ่น
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
ครับ
แล้ว รู้สึกว่าเหมือนกับว่าตัวเราเองก็อาจจะมี ทีมงาน
ครับ
ก็คือแก้วป่ะฮะแก้วมาช่วยติวช่วยเสริม
ก็ ใช่ครับเพราะว่า เขาก็เคยชกกับพี่แก้วมาแล้ว2 ครั้งครับเขาเหมือนเขาเป็น นักชกที่แพ้ทางมวยซ้ายอยู่แล้วครับมีพี่แก้วมาช่วยแก้เกมให้ผมก็ เป็นเกียรติครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจครับที่ได้พี่แก้วมา แก้เกมแล้วก็ช่วยดูแลให้ครับว่าต้องชกแบบไหนวางแผนการชก ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
นอกจากเรื่อง ของการแพ้ทางมวยซ้ายแล้วของโนอิริแล้ว
ครับ
มีจุดไหนครับที่น่าจะเป็นจุดที่เราได้เปรียบเขาอะ
ครับ ก็เป็น อาวุธที่หนักหน่วงรุนแรงกว่าครับผมเขาอาจจะเป็นนักชกที่ คมแม่นครับผมแต่ผมคิดว่าผมน่าจะ หนักกว่ารุนแรงกว่าเพราะว่าเขาเพิ่มจากเวท65ขึ้นมา70ทำให้เราได้เปรียบเพราะว่าเราเคยชกอยู่เวทเฟเธอร์เวทอยู่แล้ว70โลอยู่แล้ว ทำให้เราอาวุธที่ค่อนข้างจะหนักกว่ารุนแรงกว่าครับผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับครับ
คือแสดงว่าตัวนี้โนอิลี่เองก็อาจจะ up size นะ
ใช่ครับ
up ขนาด up รุ่นมาต่อย
ใช่ใช่ครับผม
น่าจะไม่กี่ไฟต์ป่ะครับ
ก็น่าจะไม่กี่ครั้งครับแต่ว่าเขาก็ ชกชนะนักมวยที่ เก่งๆหลายคนได้ครับผมก็ต้องยอมรับเขาเพราะว่าเขาก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับผมครับ
ในไฟต์ที่เขาต่อยกับแก้วนะฮะ
ครับ
กับแก้วสองครั้งแต่มีไฟต์หนึ่งที่รู้สึกแก้วแพ้
ครับ
ในไฟต์นั้นเมย์ได้ดูไหมครับ
ก็ได้ดูครับได้ดูทั้งสองไฟครับผมเพราะ เราก็จะดูว่าเขาแพ้ยังไงครับผมแพ้แก้วยังไงชนะแก้วยังไง เราต้องไปปรับเปลี่ยนแก้เกม มาที่ซ้อมครับผมเพราะว่าเราจะไปสู้เขาได้ดีแล้วก็เอาชนะเขาได้ครับ
อ่า
ย้อนกลับมาที่การเตรียมตัวของเมย์ครับผมเพราะว่าหลังจากที่ไฟท์ที่ล่าสุดที่ต่อยกับมารัตนี่
ครับ ครับ
พักนานไหมครับในการเตรียมตัวที่จะต่อยในไฟท์นี้นะ
ก็พักแค่เดือนเดียวครับผมเพราะว่าไฟนั้นก็แพ้มาก็ทำให้เราแบบ พักกลับไปพักแล้วก็กลับมาซ้อมใหม่ครับผมสู้ใหม่ครับผมครับ
เรื่องของร่างกายครับก็มีแฟนๆเป็นห่วงว่าเมย์ปีนี้ก็32แล้วครับผมแล้วเรื่องของสภาพร่างกายตอนนี้
ครับ ครับ
ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์จากเมื่อก่อนเนี่ยคิดว่าร่างกายของเมย์ถ้า 100% เนี่ยอยู่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่จะกำสุดในช่วงระยะเวลาในช่วงนี้ฮะ
ก็เป็นไปตามอายุแล้วครับเพราะว่าผมก็อายุเพิ่มขึ้นก็ทำให้ความ รวดเร็วก็ช้าลงช้าลงไปบ้างครับผม แต่ก็ ผมก็ยังคิดว่าผมยังได้อยู่ครับผมเพราะว่ายังแข็งแรงอยู่ยัง ที่จะสู้ได้อยู่ประมาณ 80 80 90% ครับผมอาจจะไม่เต็มร้อยแต่ก็ สู้ให้ถึงที่สุดครับ
หลังจากไฟท์ล่าสุดซึ่งน่าจะเป็นไฟท์แรกในวันที่พ่ายแพ้แบบน็อกเอาท์มันทำให้ความมั่นใจหรือว่าการเตรียมตัวในไฟท์ต่อๆไปมันบั่นทอนจิตใจอะไรเราบ้างครับ
ครับ มันก็เป็นเกมกีฬาครับผมคิดว่าเป็นเกมกีฬานะครับเพราะว่า แต่ก็รู้สึกเสียใจครับผมเพราะว่าเป็นการ แพ้น็อกครั้งแรกของผมในคิกบ็อกซิ่งเพราะว่าผมชกคิกบ็อกซิ่งมาตลอดผมไม่เคยแพ้น็อก เคยแพ้คะแนนอย่างเดียวแต่ก็ ทำให้สภาพจิตใจเรา ทำให้ drop ไปนิดนึงอะครับแต่ก็มีกำลังใจจากครอบครัวจากแฟนมวยทั่วโลกครับผมที่เชียร์ที่ผมมาที่เชียร์ที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับทำให้เรากลับฮึดขึ้นมาสู้ได้อีกครับผมไม่ให้ยอมแพ้ง่ายๆครับผมครับ
จากการพ่ายแพ้ในไฟท์ที่แล้วคิดว่าเรามีข้อบกพร่องหรือว่าจุดไหนที่จะนำมาปรับปรุงในไฟท์ต่อๆไป
ก็ปรับปรุงทุกด้านครับผมเพราะว่าเราค่อนข้างจะช้าลงแล้วทำให้เราต้องเพิ่มความเร็วเพิ่ม น้ำหนักเพราะว่านักชกใน ONE Championship ก็ เป็นรุ่นเฟเธอร์เวทก็เก่งทุกคนครับผมแล้วก็ แข็งแกร่งแทบทุกคนเลยครับทำให้เราต้องพัฒนาก้าวต่อไปครับครับ
แล้วในตัวของเมย์เองตอนนี้น้ำหนักรุ่นเฟเธอร์เวทครับ 155ยังเป็นน้ำหนักที่สบายๆหรือว่ามีการคุมเยอะไหมครับน้ำหนักนี้พิกัดนี้
ครับ ก็น้ำหนักนี้ก็เป็นน้ำหนักที่สบายๆแล้วครับเพราะว่าผม น่าจะเป็นการน้ำหนักที่ดีที่สุดแล้วครับในรุ่นเฟเธอร์เวทนี่ครับครับ
เมย์คิดว่าถ้าสมมุตินะครับ หลังจากเกมในไฟต์นี้เราเป็นผู้ชนะ
ครับ
มันจะสร้าง Impact สร้างอะไรกับตัวเราครับ ถ้าเราชนะในไฟต์นี้
ก็ ถ้าชนะในไฟต์นี้ก็ดีเลยครับ เพราะว่าเป็นการชนะซูเปอร์สตาร์ของประเทศญี่ปุ่นเขาก็ มีชื่อเสียงในประเทศของเขาทำให้เรา กลับมาได้ครับผมกลับมาแจ้งเกิดกลับมาชนะอีกครั้งอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราก็แพ้มาหลายครั้งแล้วเราก็อยากกลับมาชัยชนะอีกครั้งครับต่อหน้าแฟนมวยต่อหน้า ทุกคนครับที่ตามเชียร์และให้กำลังใจผมครับ
สุดท้ายนี้ครับ
ครับ
ในวันนั้นครับก็คงจะมีคนรอเชียร์เมย์เยอะครับ
ครับผม
ไม่น้อยเลยทีเดียว มีอะไรจะฝากบอกกับแฟนๆที่รอเชียร์และติดตามเราอยู่ไหมครับ
ก็อยากฝากแฟนๆครับทั่วโลกแล้วก็แฟนๆชาว ONE Championship นะครับก็ อยากให้กำลังใจกันต่อไปครับผมผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้เต็มที่ครับผมจะเอาชัยชนะครั้งนี้ให้ได้แจ้งเกิดให้ได้ครับผมก็ฝากเชียร์ให้กำลังใจ หรือไปดูได้นะครับที่ Impact Arena ครับผมแล้วก็ ไม่งั้นใครไม่สะดวกก็ไปดูที่ ทีวีก็ได้ครับผมตามเชียร์ให้กำลังใจผมต่อไปครับผมผมก็พร้อมสู้เพื่อเอาชัยชนะให้ได้ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับเมย์
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ